สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ ต่อเลย ไทยเช้าออกสองห้าเจ็ดเก้าสี่นะคะ เรามาต่อไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะสิบบนนะคะนะคะหวยสูตรนะคะตามสูตรสิบบนตามนี้เลยค่ะ จัดไทยเที่ยงได้เลยนะคะศูนย์เจ็ดสี่เก้าหนึ่งนะคะนะเจาะก็ให้ตามนี้เลยเจาะเด่นเจาะรองนะคะ จัดไทยเที่ยงได้นะคะ ตามด้วยไทยบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราเน้นไทยบ่ายนะคะนะ <coughs> ตามนี้เลยนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ ชัดไหมคะพอได้นะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ถูกนะคะ อย่าไปตลาดแล้วกัน หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเที่ยง ตัวนี้เป็นหุ้นไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ ข้างบนไปแล้วนะคะ หุ้นไทยเช้า เจาะไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะคะ มันแยกกันมาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ มันไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ เรามาไทยเที่ยงต่อเลย ไทยเที่ยงจัดต่อด้วยไทยบ่ายนะคะ เลขนี้ตามสูตรเลยค่ะ ถ้าใครติดตามก็จะรู้นะคะนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาทำให้นะคะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายก็แม่นอยู่นะคะ ก็ไปดูสถิตินะคะ ดูคลิปอื่นๆดูนะคะ ถ้าใครยังมาใหม่นะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย